ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น ไปรับชมกันเลยครับ 10 แบบบ้านชั้นเดียว เรียบง่ายอยู่สบาย ราคาหลักแสน จะมีอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ แบบบ้านชั้นเดียว เป็นอีกหนึ่งลักษณะบ้านที่คนทั่วไปให้ความสนใจ อาจจะเพราะเป็นบ้านที่มีราคาก่อสร้างไม่มาก เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นสร้างครอบครัว หรือไม่ได้ต้องการบ้านหลังใหญ่โตมากนัก และวันนี้ผมได้รวบรวมแบบบ้านหลายสไตล์จำนวน 10 แบบในกลุ่มราคาไม่เกิน 1 ล้านบาทมาให้คุณผู้ชมได้เลือกดูกันนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับผม แบบที่ 1 แบบบ้านชั้นเดียวโทนสีขาวตัดเทา งบก่อสร้างประมาณ 800,000 บาท บ้านชั้นเดียวหลังคาทรงเพิงหมาแหงนสไตล์โมเดิร์นเรียบง่ายครบครัน การใช้งานของทุกห้องทั้งห้องนอน ห้องน้ำ ห้องรับแขก และห้องครัวไทย ที่จอดรถพร้อมเฉลียงหน้าบ้าน โรงรถสวยๆ เรียบง่ายและลงตัว สร้างโดยงบประมาณ 800,000 บาท 2. แบบบ้านชั้นเดียว 1 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำ นั่งเล่นงบประมาณ 180,000 บาท แบบบ้านชั้นเดียวหลังนี้ประกอบไปด้วย 1 ห้องนอนและ 1 ห้องนั่งเล่น ไม่มีห้องครัว ไม่มีห้องน้ำ ตัวบ้านเป็นโครงสร้างเหล็กและปูน ยกพื้นให้ลมลอดผ่าน ช่วยให้อากาศถ่ายเทได้ดี และป้องกันความชื้นจากพื้นดินด้วย หลังคานั้นเลือกเป็นทรงเพิงหมาแหงนและต่อระแนงยื่นออกมาเพื่อความสวยงาม เพิ่มลมเงาให้กับระเบียงบ้านขนาดใหญ่ ค่าใช้จ่ายแยกเป็นค่าช่าง 30,000 บาท ค่าเดินไฟ 15,000 บาท ค่ากระจก 22,000 บาท และที่เหลือสำหรับค่าวัสดุต่างๆ 3. แบบบ้านชั้นเดียวบ้านหลังน้อยกลางสวนงบ 400,000 บาท แบบบ้านชั้นเดียวสวยๆ เป็นบ้านสวนน่ามอง น่าอยู่ ที่เจ้าของเขียนแบบเอง ซื้อของเอง จ้างแรงงานรายวันเอง คุมก่อสร้างเอง จบในงบ 400,000 บาท พื้นที่ของบ้านทั้งหมด 50 ตารางเมตร มี 1 ห้องนอน และ 1 ห้องน้ำ และ 1 ห้องรับแขก ไม่มีห้องครัว เน้นความเรียบง่าย ดูแลสะดวกสบาย เหมาะสำหรับพักผ่อนช่วงวันหยุด ราคานี้รวมบ้าน ค่าใช้จ่ายการทำระบบน้ำ ระบบไฟ และเครื่องปรับอากาศจำนวน 2 ตัว 4. แบบบ้านชั้นเดียว บ้านครึ่งปูนครึ่งไม้งบ 630,000 บาท แบบบ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์นหลังคาทรงเพิงหมาแหงนเล่นระดับ ต่อเติมหลังคาด้านหน้าในส่วนของระเบียงด้านหน้า ด้านบนกรุด้วยไม้เทียมสีน้ำตาล ใส่หน้าต่างไม้กระจกทาสีขาวให้อารมณ์เหมือนบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้สมัยเก่า ตัวบ้านเจ้าของเลือกใช้การก่อคอนกรีตฉาบทาสีเทา ตัดขอบหน้าด้วยสีน้ำตาลเข้ม เลือกใช้ไม้ในการกรุเพิ่มบรรยากาศบ้านไม้ หลังคาด้านหน้ามุงด้วยหลังคาเมทัลชีทสีแดง กันแดดส่องเข้าตัวบ้าน ป้องกันความร้อนไปในตัว 4. แบบบ้านชั้นเดียวรวมสมัยงบ 865,000 บาท แบบบ้านชั้นเดียวสไตล์รวมสมัยสวยๆ ที่ออกแบบก่อสร้างอย่างใส่ใจของช่างอาคม สถานที่ก่อสร้างที่บ้านกุดกว้าง ตำบลมะไฟ อำเภอทรายมูล จังหวัดโสธร พื้นที่ก่อสร้าง 63 ตารางเมตร ขนาด 2 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำ งบก่อสร้าง 700,000 บาท รวมค่าเติมด้านข้าง 90,000 บาท และต่อเติมด้านหลัง 75,000 บาท รวมทั้งสิ้น 865,000 บาท 6. แบบบ้านชั้นเดียว 2 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว และห้องรับแขก งบ 470,000 บาท แบบบ้านชั้นเดียวหลังนี้ เป็นบ้านในฝันที่เจ้าของบ้านมาตั้งกระทู้บอกเล่าเรื่องราวการสร้างบ้านด้วยเงินเก็บของตัวเอง และใช้เงินสดในการสร้างบ้าน หน้าบ้านกว้าง 7 เมตร ยาว 15 เมตร ประกอบไปด้วยห้องนอน 2 ห้องนอน และ 1 ห้องน้ำ และ 1 ห้องครัว ห้องโถง 1 ห้อง และมีมุกหน้าบ้าน รวมค่าวัสดุอุปกรณ์ ค่าเหมาช่าง ค่าเดินสายไฟบ้าน หลังนี้ใช้งบก่อสร้างทั้งหมด 470,000 บาท 7. แบบบ้านชั้นเดียวยกพื้น บ้านไร้ปลายนา งบ 350,000 บาท แบบบ้านชั้นเดียวดีไซน์ทรงเหลี่ยมโมเดิร์น สร้างสวยๆโดดเด่น โทนสีน้ำตาล ก่อสร้างขึ้นที่บ้านหนองบง อำเภอแก่งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมา มีพื้นที่ใช้สอย 54 ตารางเมตร ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง 350,000 บาท รายละเอียดบ้านเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก ผนังก่ออิฐฉาบปูน หลังคาทรงเพิงหมาแหงน ต่อเติมด้านหน้าด้านหลัง ด้านหน้าเป็นหลังคากันสาดที่จัดมุมเป็นเฉลียงบ้านหน้าบ้าน พร้อมทำม้านั่งพิง ผนังภายนอกบ้านฉาบปูนทาสีโทนสีน้ำตาลอ่อน และกรุแต่งเพิ่ม ดีเทลด้วยแผ่นไม้เทียมน้ำตาลสีเข้ม ประกอบไปด้วย 1 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำ มีห้องโถงห้องครัวและเฉลียง 8. แบบบ้านชั้นเดียวหลังเล็ก โทนสีเทางบ 300,000 บาท แบบบ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์นขนาดเล็กกระทัดรัด มีรูปแบบใช้หลังคามุงเมทัลชีททรงเพิงหมาแหงน สีฝ้าสมาร์ทบอร์ด ส่วนต่อจากหลังคากุด้วยไม้เทียมสีขาว หลังคากันสาดหน้าบ้าน ส่วนผนังแต่งเติมด้วยโทนสีเทาเข้ม แซมด้วยสีดำ ประตูและหน้าต่างเลือกใช้หน้าต่างกระจกจัดเป็นพื้นที่สำหรับพักผ่อนหน้าบ้าน งบประมาณก่อสร้างทั้งหมด 300,000 บาท 9. แบบบ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์นลอฟต์ หลังคาเพิงหมาแหงน งบ 400,000 บาท แบบบ้านชั้นเดียวปูนเปื่อยอารมณ์ดิบๆ เจเชหลังนี้ออกแบบสไตล์โมเดิร์นทันสมัยมีขนาด 9 คูณ 5 เมตร ประกอบไปด้วย 2 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำ รวมพื้นที่ใช้สอย 45 ตารางเมตร ใช้งบประมาณ 400,000 บาท แต่ยังไม่รวมค่าช่าง วัสดุที่ใช้ทั้งหมดเป็นวัสดุเกรด A ถ้ารวมค่าช่างคิดว่าไม่น่าจะถึง 500,000 บาท 10. แบบบ้านชั้นเดียวดีไซน์รวมสมัย งบ 520,000 บาท แบบบ้านชั้นเดียวรวมสมัยเรียบหรู เลือกใช้รูปทรงหลังคาและตัวบ้านเล่นระดับ มีนอกชานด้านหน้าสำหรับทางขึ้น บ้านชั้นเดียวสีขาว ตัดขอบสีเทาสวยๆ ยกพื้นนิดหน่อย ส่วนด้านล่างและด้านบนของตัวบ้านใช้สีเทา ตัดขอบวงกบหน้าต่างสีเทาอ่อนกับกระจกขอบสีขาว บางช่วงของบ้านใช้บล็อกแก้ว เพิ่มแสงธรรมชาติเข้าบ้าน การตกแต่งภายในเน้นโทนสีขาว ฝ้าเพดานใช้เทคนิคฝ้าหลุม ตกแต่งด้วยโคมไฟระย้า ทำให้บ้านดูกว้างขึ้นจากสีขาวตัดกับขอบสีน้ำตาล เพิ่มสีสันมีมิติ ปูกระเบื้องสีครีมอ่อนๆประตูห้องต่างๆ จะเน้นเป็นสีประตูไม้สีธรรมชาติ เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบอย่างไรฝากกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ